สวัสดีครับ True Vision เสนอการถ่ายทอดสด ศึก MEA ฟุตซอลไทยลีก 2025 นะครับ ชมเกมคู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับที่โกดังสเตเดียมการท่าเรือ ASM รับการเยือนของ YFA ศรีราชา คุณณรงค์ฤทธิ์ศิวรเวียงผมฤทธิกรการเวกทำหน้าที่บรรยายครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับศรีราชาเองก็ขาดเล่นจอมเก๋าอย่างสุรศักดิ์ หลุดมาแล้วจับบอลกาเบรียลยิงไปติดบล็อกก่อนนะครับ ยังได้อยู่นาธานอานาโดหาเหลี่ยมซัดลูกนี้ โอ้โหแดนซ์ก่อนแล้วครับสรายุทธ
โชว์เต้นเลยฮะ นี่ครับดึงเข้าซ้ายแล้วกดครับนาธาน อาร์นาโด
วันนี้อาจจะต้องเซฟเยอะหน่อยโอ้โหคราวนี้ เรียบร้อยเลยครับ เป็นประตูขึ้นนำโดยกาเบรียลซาเลสมุมสุดๆบอลจากชัยวัฒน์นะครับที่คืนมา
โอ้โหยิงแรงมาก อาจจะบอกเพื่อนว่าทำไมถึงหลบนะฮะ
แล้วครับบุญมีทั้งซ้ายและขวาเปิดไปโดนสกัดซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ตรงกรอบครับ ว่าจังหวะสุดท้ายโดยปัญจพลนะครับ
สมใบเหลืองครบนะครับ
พี่ชัยเนี่ยเพิ่งกลับมาครับอ้าวจังหวะนี้โอ้โหยังเซฟได้ครับ โอ้เกือบไปแล้วครับทันนะครับบอลจาก4 วินาทีเปิดเข้ามาทันครับแล้วยิง ติดเซฟของสรายุทธอีกครั้งครับ ว่าโอกาส
ทีเลยนะครับสรายุทธ
คลึงไว้ก่อนประภาแตะมาแล้วยิง น้ำหนักได้แต่ว่าไม่ตรงกรอบนะครับอภิชัย ถือว่ายังมีโอกาสบุกกดดันใส่ท่าเรือได้อยู่ครับจะโดนโตขึ้นมาแล้วโอ้โห
โอ้ ย
สรายุทธเข้าสกัดจังหวะนี้ บายอะไรครับ
โอ้แดงเลย
โอ้โหแดงเลยครับ
ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าความอันตรายในการเข้านะครับ เป็นมุมที่ผู้ตัดสินเห็นภาพเลยแรกที่ชัดเจนนะครับ
ชัยวัฒน์ นาธานคืนมาซัดลูกนี้โอ้โหยังเซฟได้ครับนันทพงศ์เซฟแรกเข้ามาเข้าซ้ายยิงครั้งหนึ่งยังไม่ได้ครับโอ้โหสองครั้งติดโอกาสของอิทธิชานะครับ คืนหลังมายิงโอ้โหคราวนี้ สุดสวยเลยครับเสียบเสาไปแล้วครับชวัฒน์แจ่มกระจ่าง2-0ครับ
ยิ่งทำให้ตัวรับเอาฟิล3คนนี้ไม่รู้จะเบรกยังไงครับ ปิดข้างในโดนข้างนอกครับปิดข้างนอกโดนเจาะข้างใน
พรุษมาขวางให้แล้วได้ยิงครับ ประธานสโมสรจะเป็น ชาวต่างชาติ เอาครับปั๊มมาได้แล้วไหลมายิงเก้าตีไข่แตกจนได้ครับโอ้กฤษณะกิ่งกังวานครับ
โอ้โห จังหวะตอบโต้มามี3 รุม 1เลยครับโอ้โหแล้วได้จบสกอร์เน้นๆนะครับกฤษณะ
โอ้
กิ่งกังวานไม่พลาด
ต้องชมตั้งแต่ทิติภาสนะครับปล่อยให้เวลาหมดครับ จบเกมในครึ่งแรกนะครับการท่าเรือ ASM นำ YFA ศรีราชาอยู่2-1
ขวางยาวมาแล้วเกือบไปอีกแล้วครับกฤษณะ แหมมุมค่อนข้างน้อยแต่ก็ได้เสียวแล้วครับพิงก่อน ร่วงไปแล้วไม่ได้ฟาวล์นะครับอนันตชัยแล้วเข้าซ้ายซัดตีเสมอได้ครับ โอ้2-2แล้วนะครับ
หรือเปล่า นี่ครับจังหวะที่ล้มลงไปตรงนี้แล้วไม่ได้เป็นการฟาวล์ หนีมาแล้วยิงหักข้อเยียบเรียบร้อยเลยนะครับทิติพาส
เปิดคืนมาแล้วยิงโอ้โห เรียบร้อยครับ สุดสวยเลยลูกนี้บุญมีม่านวิเศษนะครับ
นะครับ สตาร์ท kick in ก่อนหน้านี้เป็นเตะมุมนะครับตอนนี้เป็น kick in แล้วเตะย้อนกลับมาเต็มข้อเลยครับ
นรศักดิ์เปิดมาแล้ว หลุดมาแล้วครับแต่ว่ายิงข้ามคาน สรศักดิ์แล้วยิงเอ้าเป็นประตูจนได้ครับ โอ้อิทธิชาประภาพันธ์นะครับ นันทพงศ์เซฟ ไม่อยู่ครับลอดขาเข้าไป
บอลเข้ากลางประตูแล้วเรียด
อภิชัย หาโอกาสได้ซัดลูกนี้มา ได้กลับตัวยิงแล้วครับไม่ถึง9 นาทีกฤษณะเปิดเข้าไปเอ้าเป็นประตูครับ โอ้อภิชัย ไล่มาแล้วนะครับ3-4
ไม่ดีใจครับต้องมีแฟนบอล ได้ลุ้นเลยครับแบบนี้ตามมาเหลือ
แย่งกลับมาได้ครับ กองคุณร่วงไปมี3คนแล้วซัดโอ้โหยังไม่ผ่านครับ นันตชัยยิงไปติดเซฟของนันทพงศ์อยู่ดี เปิดกลับมา จักรพาดให้กฤษณะ แล้วไม่มีประตูอาชีพอยู่ครับท่าเรือยังสวนไม่ได้เอาใบแดงครับ โอ้ น่าจะหมดโอกาสเล่น power play ไปด้วยนะ
ก็ดูจะเจตนาจริงนะครับ
ทีนี้แต่นาธานฝากมาแล้วเลือกมีทั้งนาธานแล้วซัดเข้าไปจนได้ครับโอ้อลงกรณ์จันทรครับ อย่างว่าครับทางตัวได้เปรียบอยู่แล้วใน
เจ้าถิ่นครับ กับการขยับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงก่อนที่ห้องเย็นท่าข้ามจะลงเล่นในวันพรุ่งนี้นะครับ สถานการณ์แบบรุมครับ2 รุม 1 3 รุม 1
การ ทันไหมไม่ทันแล้วครับเกมจบครับ การท่าเรือ ASM ครับเอาชนะ YFA ศรีราชาไป5-3
ที่ True Vision Now.